สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอต่อนะครับ เรื่องของภัยใกล้ตัว ทีนี้เราจะมาดูเรื่องการแก้ไข ในส่วนของ ภาวะของความโกรธ ความริษยา และก็ เอ่อ ความ พยาบาท นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอหยิบเรื่องของ วิธีการแก้ไขความโกรธนะ ก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับ พุทธบริษัทเราเนี่ยนะ จะต้อง ฝึกการรักษาศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยนะครับ ก็ให้ระลึกเสมอว่า สิ่งที่ต้องควบคุมระมัดระวังเนี่ยศีลห้านะครับ แล้วเมื่อการฝึก ระมัดระวัง ควบคุม ด้วยความคิดรักษาศีลห้าเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับระลึกรู้ตามภาวะที่เกิด ของการรักษาศีล นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ภาวะที่ต้องแก้ไขอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากความโกรธนั้น ก็ให้เราดูเรื่องของ เอ่อก็เรียกฝึกสติปัฏฐานนะฮะ การที่จะฝึกสติสติปัฏฐานเนี่ยนะบางทีเราก็ใช้ภาวนามาก่อน เอ่อเคยต้องฝึกภาวนาควบคู่กับการฝึกสติปัฏฐานนะครับ สิ่งที่ต้องมารู้จักทุกข์ให้ได้นะ ทุกข์สำคัญเนี่ยทุกข์ที่เกิดจากจิตใจของเราให้ได้นะ การที่เราจะเกิดภาวะการโกรธเนี่ยนะเราต้องเข้าใจ กันว่ามันเกิดที่จิตของเรา นะครับ ไอ้จิตของเราเนี่ยแหละ เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะส่งให้ มีปฏิกิริยาทางกายนะฮะ ทาง ด้านระบบ ความคิด จึงเกิดจะเรียกว่าเกิดความรุนแรงนะฮะเลือดลมฉีด เร็วแรงมาก ทีนี้ ถ้าเราฝึกรักษาศีลแล้วเนี่ยแล้วก็ฝึกสติปัฏฐาน และลึกให้รู้จักอาการเป็นทุกข์ของจิตใจของเราให้ได้นะครับ นี่วิธีการแก้ไขพื้นฐานแนวทาง ทำให้รู้จักใจเป็นทุกข์หรือหรือใจเราเกิด ภาวะนะเป็นอกุศล นะหรือว่าเกิด การเบียดเบียนอะไรก็ตามหรือเกิดการไม่พอใจอะไรก็ตามเนี่ย ก็จะมีภาวะอารมณ์โกรธนะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่จะเกิดสู่การภายนอกร่างกายหรือร่างกายเราได้เนี่ยมันเกิดที่จิตเราก่อน เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมาฝึกสติปัฏฐานเนี่ยให้เรารู้จัก จิตใจที่เกิด เสียก่อนนะฮะ พอรู้จักพอเรามีสติเห็นจิตใจของเราเห็นร่างกายของเราเห็นจิตของเราเนี่ยนะ เอ่อก็จะรู้ว่า มันเกิดภาวะไม่เที่ยงอย่างไรของจิต จิตนี่มีเกิดแล้วก็ดับเลยนะส่งให้ปรุงแต่งปรุงแต่งก็มี สิ่งที่เกี่ยวข้องทางกายนะทางสมองทางวิญญาณนะครับ นะถ้าเรารู้แล้วเนี่ยถ้ารู้จักจิตของเราที่เป็นทุกข์จากความโกรธเนี่ยนะ มันจะมีสภาพธรรมอย่างหนึ่งให้เรารู้ว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่เที่ยงแน่นอนแล้วก็ดับลงไปตามภาวะที่เขาเกิดขึ้น พอเราเห็นทุกข์ทางจิตใจของเราเกิดได้แล้ว เราก็เห็นความไม่เที่ยงอยู่เรื่อยๆเกิดขึ้นดับลงเกิดขึ้นดับลงเนี่ยนะ อันนี้เมื่อเรามีสติเห็นแบบนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะมีการควบคุมด้วยศีลอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าเรามีสติทุกอย่างเนี่ยมันก็สามารถให้รู้จัก ความไม่เที่ยงของจิต ที่เกิดภาวะปฏิฆะหรือความโกรธ นะฮะอันนี้คือวิธีแก้ไขส่วนหนึ่งของความโกรธนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะขอขอต่อไปเรื่องของ วิธีแก้ไขนะฮะ เขาเรียกว่าตัวริษยานะฮะ ถ้าริษยาเนี่ยมันไม่เหมือนกับการแก้ไขเรื่องของ เอ่อความโกรธ นะครับ เพราะริษยามันเป็นเรื่องของความคิด นะ มีวิญญาณความคิดเกิดความริษยาแข่งขัน เพราะนั้นจะต้องรู้จักนะฮะ เอ่อ เขาเรียกว่าศีลต้องมีอยู่แล้วนะแต่ให้รู้จักความคิดของเราว่า ขณะนี้เราคิดอกุศลนะ เกิดความไม่พอใจอยากแข่งขันอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็ให้ดูสภาวะของความจริงอย่างหนึ่งว่า นะเรื่องก็อ้างนะต้องพยายามน้อมเรื่อง บุญกุศลนะ การสร้างมาของเราเนี่ย เราจะสร้างบุญกุศลมาเนี่ยไม่เท่าเทียม ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ก่อการกุศลสั่งสมไว้ ด้วยบุญและบารมีนะ ก็ต้องใช้ข้อธรรมเนี่ยนะใช้สภาวธรรม ของความจริงมาน้อมพิจารณาตัวเราว่า ไอ้สิ่งที่เราไม่สามารถจะเท่าเทียมนะหรือมีความ สม่ำเสมอหรือโดดเด่น กว่า บุคคลซึ่งซึ่งเรามีความริษยาเขา นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องพยายามน้อมเรื่องบุญกุศลนะ นะจึงได้แก้ไขสิ่งที่เป็นริษยาจิตใจของเราได้ นะครับถ้าเราไม่น้อมถึงบุญกุศลหรือสภาวะ ธรรมความเป็นจริงเนี่ย เราก็จะค้างค้างในความคิด แต่ทบทวนนะวนไปวนมานะกับสิ่งที่เกิดภาวะขึ้น หรือ อีกอย่างหนึ่ง อีกในหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งนะอาจจะมีหลายส่วนนะ แต่ว่า ขอพูด วิธีการผ่อนคลายเนี่ย ก็ควรจะปรับร่างกายนะ ไม่ให้ได้รับเห็น คือไม่ให้ตาเราเห็น ไม่ให้เสียงเราได้ยินนะ จากสิ่งที่เกิดภาวะของความริษยา เพราะถ้าก่อรูปขึ้นมาเนี่ย ถ้ารูปปรากฏเนี่ย ตาเราก็เห็น หูได้ยินนะ มีกายสัมผัสด้วยเนี่ย ก็จะทำให้เรานั้นเนี่ย เศร้าหมอง แล้วก็เกิดความริษยาอยู่ เมื่อเกิดความริษยาอย่างนี้เนี่ย มันจึงเป็นโทษภัยกับตัวเราเอง ใช่ไหมครับ เพราะมันจะมีความเศร้าหมองห่อเหี่ยวบั่นทอน นะ เกิดความหมดกำลังใจนะฮะ บางทีก็ถดถอยไปถึง เรื่องราวต่างๆของชีวิต บางทีก็ทำให้ห่อเหี่ยวหมดกำลังใจประกอบสัมมาอาชีพ ความริษยาเนี่ยมันร้ายแรงนะ มันทำร้ายตัวเองอย่างร้ายแรงเหมือนกันนะ ซึ่งจะแตกต่างกับความโกรธ โกรธก็แรง แต่แรงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายถึงข้างค้างไง โกรธแล้วผ่านไป ถ้าเราดูเป็นดูจิตเป็น มันก็เข้าใจว่าความไม่เที่ยงเกิดใช่ไหมครับ แต่ถ้าริษยาเนี่ย มันอยู่ในสภาวะการปรุงแต่ง ของความคิดและวิญญาณของตัวเราเอง เพราะนั้นมันต้องใช้สภาวธรรม นะฮะ อ้างเหตุภาวธรรมเนี่ยให้เราได้น้อมเสมอว่า บุญ นะ กุศล ในการประพฤติปฏิบัติตัวเราเนี่ย มันยังไม่มีบารมีพอ ที่จะให้เราเข้มแข็ง ปลดปล่อย การริษยาบุคคลต่างๆที่เขามีบุญวาสนาดีกว่าเรา รูปสวยกว่า เสียงเพราะกว่า นะ หน้าที่การงานดีกว่า สังคมดีกว่านี่แหละ ครอบครัวก็สมบูรณ์กว่า อะไรเหล่านี้แหละครับ ที่มันเกิดปัญหาความริษยานะครับ นะ การกินก็ดีกว่า การเป็นอยู่ดีกว่า อาหารการ การอาชีพการงานก็ดูสมบูรณ์กว่า รูปร่างก็แข็งแรงกว่า สวยงามกว่า เครื่องนุ่งห่มก็ดีกว่าไหม เรานี้เขาได้ทำให้นำให้สู่การเกิดความแข่งขันและริษยาขึ้น มันอยู่กับความคิดนะครับ มันเป็นทุกข์ความคิด เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความคิดต้องแก้ไขด้วยสภาพ ธรรมนะฮะ คือใช้ธรรมเป็นตัวแก้ไขเรื่องบุญและเรื่องบาปเรื่องสั่งสม มาเนี่ยเราคงจะสั่งสมไว้นะ ไม่ดีพอนะ ถ้าเรารูปไม่งาม ร่างกายไม่แข็งแรงก็แสดงว่าเราไม่รักษาศีล มาให้ดีก็ทำให้รูปเราไม่งามใช่ไหมฮะ คนร่างกายดีเนี่ยมันเกี่ยวกับการรักษาศีล นะ รักษาศีลมาดีแล้วก็ทำให้ร่างกายจิตใจดีนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่รักษาศีล อย่างปานีตเนี่ย อย่างไรก็ร่างกายดีนะครับ ยกเว้นกรรมบางอย่างที่เราสร้างไว้เนี่ย ไปทำร้ายอะไรใครไว้ก็จะมีบ้างนะ แต่ถ้าเราฝึกเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้ก็แก้ไขแนวทางนี้ได้ พอสมควรนะครับความริษยาเนี่ยมันอยู่กับความคิดมันไม่ได้ เป็นตัวเหมือนเหมือนรุนแรงเหมือนตัวนั้นตัวตัวโกรธหรอก พอตัวโกรธมันเกิดขึ้นแล้วมันสามารถ แสดงผลทางกายทางการกระทำได้นะครับ ริษยาเนี่ยมีบ้างนะแต่มันก็ไม่ถึงขนาดจะต้อง เอ่อความรุนแรงนะฮะ แต่ก็พยายามจะแข่งขันด้วยการ สร้างเหตุการณ์ทางลบๆให้อีกฝ่ายหนึ่งเขา แต่ความจริงมันก็ไม่ใช่หรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของจิตที่ริษยาเท่านั้นเอง ใช่ไหมแค่แค่กล่าวร้ายกล่าวโทษพูดจาสิ่งที่มันเสียหายเกิดขึ้น ใช่ไหมพยายามที่ทำการแข่งขันอย่างนั้นเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอ้างบุญกุศลเนี่ยในการสั่งสมของเราเนี่ยนะ ยังไงก็ถ่ายถอนความริษยาออกไปได้พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเรา หาวิธีการแก้ไขเนี่ยเบื้องต้นต้องรักษาศีลอยู่แล้วนะครับ เพื่อการที่เรารักษาศีลเนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้าใจความมั่นคงนะฮะความ อดทนอดกั้นนะแล้วก็ประคับประคองพื้นฐานของ เราได้นะฮะอันนี้คือส่วนที่สองนะของความริษยาที่จะแก้ไข ในส่วนที่สามเนี่ยเรียกว่าความพยาบาทเนี่ยอาฆาตพยาบาทเนี่ย ไอ้สิ่งที่เป็นความพยาบาทเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของ เรียกกรรมเวรนะนะเป็นจองกรรมจองเวรกันเนี่ย มันตั้งมั่นด้วยด้วย เอ่อ เขาเรียกไต่ตรองทบทวน พยาบาทจองกรรมจองเวรกันและกันอันนี้เขาเรียกว่ากรรมวิบากนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ไขกรรมวิบากไม่ต่อกรรมวิบากให้มันเป็น ทำร้าย จองกรรมจองเวรกันเนี่ย ก็จะต้องเอ่อเรียกว่าประพฤติปฏิบัติกรรมฐานใช่ไหมครับ คือกรรมฐานเนี่ยนะมันมัน ไม่ได้หมายถึงของที่เราเรา เราประมาทตัวเองว่ามันของยากของของสูงไปของทำไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าของสูงแล้วทำไม่ได้ แต่เรานั้นไม่ตั้งมั่นจะทำเท่านั้นเองนะครับ คือถ้ากรรมฐานเนี่ยก็คือการอะไรไหม เราดูนะให้พิจารณาสังขาร ใช่ไหมฮะ ร่างกายเนี่ยเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งให้รู้ว่า ร่างกายร่างกายของเราเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดถือไม่ได้ใช่ไหมครับ เอ่อเพราะนั้นสิ่งที่มันดูกายไม่เที่ยงนะฮะดูจิตใจที่ไม่เที่ยง ดูความจริงที่เรามีสภาพไม่เที่ยงเนี่ย มันจะเขาเรียกละ แล้วก็ปล่อยวางพอสมควรได้เพราะว่า กรรมฐานเนี่ยสามารถให้รู้จักสิ่งที่เป็นจริงได้นะครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องไม่เที่ยงอย่างไรนะฮะ อะไรก็ตามเนี่ยกรรมฐานให้ดูตัวเองนะไม่ใช่ดูสิ่งที่ปรากฏภายนอกทีเดียว เห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่ดูปรากฏภายนอกหมายถึงฝึกสติสัมปชัญญะให้เกิดสติระลึกเข้าไปเจอ ภาวะของเราเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายถึงการกระทำ จนกระทั่งให้เกิดยอมรับความเป็นจริงในจิตของเราได้ทีเดียวนะครับ แต่ก็สืบเนื่องกันแหละมันต่อเนื่องกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะละหรือดับความพยาบาทได้ก็ให้ดู กรรมฐานในร่างกายตัวเรานะฮะ เกสาก็คือผมนะฮะโลมาขน โลมานาขาก็คือเล็บนะ อะไรทันตาก็คือ เกสาโลมานาขาทันตาตะโจทันตาน่าจะเป็น อะไรผมขนเล็บฟันหนังนะครับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาศัยดูกรรมฐานในร่างกายเราหลับตาดูนะฮะ ดูร่างกายหายใจดูเลือดลมภายในดูเส้นผมเรายังไงปัจจุบันนี้ นะหลับดูมองดูพิจารณาสังขารในร่างกายเพราะฉะนั้นเมื่อเราดูอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่มันเป็นเรื่องของความพยาบาทใช่ไหมครับ มันจะมันจะไม่ก่อกวนให้จิตเราไปเกี่ยวข้อง เอ่อต่อเนื่องจนกระทั่ง เกิดความเศร้าหมองใช่ไหมแต่จิตเราดูกรรมฐานเนี่ยนะในร่างกายของเรานี่แหละ ก็ทำให้จิตเราเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าใจนะแล้วก็เข้าสู่การปล่อยวางใช่ไหม พอจิตเราเข้าสู่การปล่อยวางนั่นแหละครับมันจะเกิดการถอดถอน ความพยาบาทไปนะครับแล้วก็เรียกว่าภพชาติกรรมวิบากก็จะ ตัดรอนให้มันเบาบางลงแล้วก็หมดไปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่แก้ไขนะ ความโกรธก็ดี ความริษยาก็ดีนะครับแล้วก็ ความ เขาเรียกว่าอาฆาตพยาบาทนะฮะ เราเนี่ยเขาเรียกว่า หาวิธีการแก้ไขดังกล่าวเป็นเป็นการแก้ไขทาง ประพฤติปฏิบัตินะครับ ทีนี้ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้พูดถึงเรื่องการแก้ไข นะเรื่องภาวะอารมณ์โกรธนะฮะ แล้วก็ความริษยานะฮะ แล้วก็ไปสู่ความ นะแก้ไขเรื่อง พยาบาท จองกรรมจองเวรนั่น ทำไมต้องใช้คำว่าจองกรรมจองเวรส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ไอ้แรงพยาบาทเนี่ย มันเป็นเรื่องของ จิตนะ ผมว่าไม่ไม่ใช่เรื่องความคิดคิดนี่เป็นตัวประกอบเฉยๆจิตมันสั่งสมกรรมวิบากไว้ ใช่ไหมฮะก็จึงเกิดความอาฆาตพยาบาท จองกรรมจองเวรใช่ไหมครับ ภพชาตินั่นแหละครับ ใช่ไหมฮะ ก็เกิดภพชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ก็ใส่กรรมฐานตัดภพชาตินั่นเองตัดพยาบาทคือตัดภพชาตินั่นแหละครับ ฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยนะผมดูว่าภัยใกล้ตัวเราเนี่ยนะฮะ มันอยู่ที่จิตเป็นเป็นตัวสำคัญมากที่สุดเลย แต่ประกอบไปด้วยร่างกายนะครับแต่ว่าจิตสำคัญ เป็นตัวก่อเหตุนะให้เรา เอ่อได้รู้ว่าถ้าเราอาศัยพระธรรมเนี่ยนะ ในการหล่อเลี้ยงชีวิตเรานะครับ ให้มีชีวิตที่เข้าใจธรรมชาติของการดำเนินชีวิต นะเราก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและพอเพียงนะฮะ เข้าใจหน้าที่ของเรานะครับ เข้าใจหน้าที่ของคนที่เกี่ยวข้องกับเรา นะสมมติเราเป็นสามีก็ดีแล้วก็รู้หน้าที่ของเราคือสามีจะทำอะไรบ้างนะฮะ เราเป็นภรรยาก็ทำหน้าที่ภรรยาของเราทำอย่างไรบ้าง แต่ผมก็ให้เกียรตินะผมจะดูว่าในส่วนสามีก็เหน็ดเหนื่อยเรื่อง การงานนอกบ้านนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็ในบ้านก็ยังเกี่ยวข้องด้วย ภรรยาก็เหน็ดเหนื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งสามีและภรรยาเนี่ยก็ทำหน้าที่กัน กันสาหัสสากันอยู่นะครับ อันนี้มีทายาทเนี่ยมีลูกใช่ไหม พอมีลูกขึ้นมาเนี่ยนะ มันเกิดความห่วง นะความห่วงและความหลงใช่ไหมครับ นี่ก็คือประเด็นต่อมาเรื่องของภัย ใช่ไหมภัยใกล้ตัวเหมือนกันนะครับ นะคือมีลูกมีหลานเนี่ยสืบเนื่องด้วยความห่วง ความคาดหวัง สู่ความหลงยึดถือมั่นยึดมั่นถือมั่นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าทำไมถึงเกิดอีกล่ะในเมื่อเรา ดับแก้ไขความโกรธได้ความริษยาได้ แก้ความ อาฆาตพยาบาทได้ใช่ไหมครับ แต่นี้สิ่งที่มันเกิดความพึงพอใจของลูกหลานเนี่ยแหละครับสำคัญอยู่ ใช่ไหม เราต้องมีการเข้าใจเขาเข้าใจเรานะ เออก็ เพราะนั้น อะไรอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรา เอ่อน้อมดูว่าก่อนนั้นนะ เรามีครอบครัวเป็นสามีและภรรยาสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานั้นคือลูก ใช่ไหมฮะ ขณะที่มีลูกเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีการทนุถนอม และมีการดูแลเขาให้ปรารถนาให้เขานั้น เป็นบุคคลที่มีเอ่อมีชีวิตที่ดี สุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นคนมีศีลธรรม ประกอบหน้าที่โดยชอบ ต่อตนเองและก็ต่อสังคมนะต่อประเทศชาติ ต่อครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ๆตัวมากนะครับ อันนี้มันเกิดเรียกว่าจากบางคนก็มีลูกหลายคนใช่ไหมครับ มีลูกหลายคนเนี่ยหนึ่งสองคนสามคนอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็เกิดการคาดหวังสั่งสมเขาเรียกว่า สามีและภรรยาเนี่ยคาดหวังสั่งสมในสังคมโลกเลยนะ ก็จะมีการเขาเรียกว่าใส่ ใส่ใส่ ข้อมูลไปในเรื่องของการประกอบสัมมาชีพ การใช้ชีวิตเนี่ย เขาจะใส่ไปในเรื่องของเขาเรียก มันเป็นเป็นการนำเสนอ ใส่ จากความต้องการของเอ่อของเราเนี่ยแหละ ของพ่อของแม่อะไรก็ตาม ปรารถนาฝักใฝ่และสร้างสรรค์ให้เขาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น ตามความคิดของเรานะฮะ ขณะที่ใช้เวลาไปอย่างเงี้ยก็เกิดเรียก จิตมันก็จะก่อกวนนะ เอ่อพอสมหวังก็พอใจ พอผิดหวังก็เสียใจใช่ไหมฮะ เนี่ยเรื่องมันสิ่งที่ก่อกวนให้เราหมกมุ่น กับการคาดหวังนะเรียกการหลงไหลนั่นแหละ นะเป็นความหลงยึดมั่นถือมั่น ว่าลูกของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นของเราที่เราคาดหวัง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมครับ เป็นความหลงก็ได้นะ หลงนอกตัวเราใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามีสภาพหลงแบบนี้นะหลงนอกตัวเราอย่างเงี้ยแล้วก็ดูการใช้ชีวิตขึ้นมาห้าปีสิบปียี่สิบปี ยี่สิบกว่าปีเนี่ยจนกว่าเขาจะเรียนจบทำประกอบอาชีพการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประกอบอาชีพการงานก็ยังหวังต่อว่าเขาต้องเป็นคนที่พัฒนาชีวิตได้ เป็นบุคคลที่มีตัวอย่างให้ดีกับครอบครัวและสังคมประเทศชาติอย่างเงี้ยนะ เอ้ยเรียกว่ามันก็จะเกิดการอะไร เกิดการนำการเหนี่ยวการ เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นในการคาดหวัง ใช่ไหมเนี่ยพอจะพอจะครองเรือนขึ้นมาเนี่ยก็จะมีการปรุงแต่งแล้ว เราจะคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดให้ ให้ลูกอีกแล้วไหม ความจริงเนี่ยมันมันนอกตัวเรานะ เนี่ยมันก็เรียกความหลงเข้าไปเกี่ยวพันเนี่ย หลงเข้าไปเกี่ยวพันคาดหวังมันจริงแล้วเนี่ยจริตวิสัยของลูกเราก็ไม่ใช่เหมือนเราทั้งหมดในเรื่อง เอ่อสร้างสรรค์คู่ครองเนี่ยนะแต่เราก็พยายามที่จะบังคับบัญชา ให้คล้ายคลึงกับเราใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าความหลง หลงยึดเกี่ยวข้องนอกตัวเราเป็นเป็นเอาเราเข้าไปเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ ก็สังเกตดูนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของ ชีวิตแล้วเนี่ยหรือเราดูพระธรรมว่าความไม่เที่ยงจริงเนาะความทุกข์ ความเป็นทุกข์ความไม่เที่ยงความยึดไม่ได้เนี่ยน้อมนำให้เรา เอ่อมีการรู้จักในการพิจารณาสิ่งที่ซึ่งหน้าเรา แต่เราก็ต้องให้ความดีกับเขาเหมือนกันแนะแนวว่าศีลมันดีอย่างไรใช่ไหม ถ้าคนรักษาศีลเนี่ยลูกเต้าเราแล้วนำให้เข้า ศึกษาพระธรรมนะไปฟังธรรมจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือ เอ่อพระคุณเจ้าก็ดีเนี่ยศีลเนี่ยทำให้เรามี การละอายต่อบาปกรรมที่เรา เรียกละเว้นการทำร้ายตนเองและบุคคลอื่นนะฮะ พอเรามีศีลนำให้เขามีความ น้อมเอียงหรือ หรือมีการผูกพันเนี่ย เพราะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังยิ่งต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ได้สมหวังเรา ทั้งหมด แต่ในเมื่อเขามีศีลธรรมเอาไว้เนี่ยนะ จากความที่เราคาดหวังคือเรียกว่าความห่วงเนี่ย ความห่วงความหลงยึดมั่นเนี่ย <coughs> ก็จะทำให้เขานั้นมีหลักความดีใช่ไหม และเราก็จะรู้ด้วยเราก็จะนั่งน้อมเอียงด้วยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ก่อนหน้านี้ ลูกเราก่อนจะเกิดเป็นลูกเราก็ไม่ใช่หมายถึงเราก็ไม่ได้มีลูกมาก่อนใช่ไหมครับ นะนี่นี่ลูกนะฮะคนที่หนึ่งสองสามเนี่ยก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องและทำให้เรานั้นเกิดความหลง คาดหวัง นอกตัวเราเนี่ยซึ่งมันไกลไป ความจริงเนี่ยก็ให้ดูตัวเราเป็นหลักนะในการเกิดมาทำหน้าที่ นะมนุษย์เนี่ยหญิงชายเนี่ยเป็นหน้าที่ลูกหน้าที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย พอเราดูเราเราก็จะเกิดความเข้าใจเราในการปลดปล่อยวางแล้วก็เห็น ความไม่เศร้าหมองหรือคาดหวังตามภาวะที่เข้ามาใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฝึกเราให้แข็งมีบุญเรียกมีบุญและบารมีเนี่ยนะ บุญก็หมายถึงการสั่งสมกุศลนะแต่ถ้าบารมีหมายถึงการกระทำเกิดขึ้นจนเกิดกำลังใจที่เข้มแข็ง รับความเป็นจริงได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหลงตัวนี้แหละครับ มันจะเป็นกันเป็นปกติส่วนใหญ่นะมีความหลงผูกพันรักใคร่ปรารถนาให้เขาดีใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสัตว์โลกทุกคนเนี่ยทุกตัวตนจะเป็นมนุษย์และสัตว์เนี่ย ก็ย่อมมีกรรมของตัวเองไงเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการจะถ่ายถอนในการความหลงเนี่ยนะ เอ่อเขาเรียกว่าความหลงในเรื่องของ ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะมันก็มีวิธีการ โดยการเห็นความไม่เที่ยงเหมือนกันเห็นความเป็นทุกข์ นะความไม่มีตัวตนเราก็น้อมถึงบรรพบุรุษเราเนี่ยก่อนหน้านี้ปู่ย่าตายายเราก็ มีภาวะเหมือนเราปัจจุบันเหมือนกันนะครับ แต่แล้วก็ดูว่าอ๋อเขาก็ได้สูญเสียชีวิตไปแล้วก็เยอะยังมีอยู่บ้างก็มี เนี่ยการดำเนินชีวิตให้มีความสุขมีความพอดีกันและกันเนี่ย นำเสนอเรื่องความไม่เที่ยงไปความเป็นทุกข์ความยึดไม่ได้ให้เขาครองในความดีงามนะ มีศีลธรรมนะ มีความเมตตามีการปล่อยวาง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความหลงเนี่ยมันอยู่ต้องเรียนรู้เรื่องความปล่อยวาง พอถ้าเรียนปล่อยวางก็เข้าไปสู่เรื่องราวเดิมคือต้องมีสติสัมปชัญญะ เรียนรู้ตัวเราสู่ความไม่เที่ยงใช่ไหมครับ มีการภาวนามีความตั้งมั่น แล้วจะเห็นว่า ถ้าเรายิ้มให้ตัวเองได้นะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น จะเป็นความสุขและความทุกข์ก็ตามนะ ก็จะทำให้เราปลดปล่อยนะฮะ ในเรื่องของการถ่ายถอนได้เพราะเราการยิ้มเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของมีสติ สัมปชัญญะจนรู้สึกระลึกได้ว่าเราต้องยิ้มให้ตัวเองได้นะครับ แม้แต่เรื่องนั้นเกิดขึ้นมาเป็นเรื่องกระทบเป็นเรื่องที่เศร้าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจ เราก็หัดยิ้มได้นะฮะอย่างเช่นมีคำสั่งให้เรา ทำภาระหน้าที่อะไรก็ตามเนี่ยเรา เรารู้สึกว่าเหนื่อยทางกายเหนื่อยทางใจแต่เราก็ยิ้มให้ตัวเองได้นี่เรียกว่า เขาเรียกว่าเรานั้นมีสติรู้จักภาวะในการ แก้ไขร่างกายขณะที่มีเรื่องราวเศร้าหมอง ขุ่นมัวก็ตามนะฮะ เพราะฉะนั้นผู้พูดเองเนี่ยก็อาศัยหลักเหล่านี้ เอามาดำเนินชีวิต ในครอบครัว ในการประกอบอาชีพการงานในการเกี่ยวข้องกับสังคมนะครับ จะเห็นว่าความห่วงเนี่ยความเรียก ความความหลง หลงยึดถือนะฮะ อันนี้มันของธรรมชาติใกล้ตัวเรามากๆเลยนะฮะเนี่ย เป็นภัยใกล้ตัวเราจะเกิดความเศร้าหมอง จากสิ่งที่เป็น ลูกหลานบริวารนะฮะ มันมันมันเกิดการคาดหวังนั่นแหละครับมันหลงยึดมั่นถือมั่นจากสิ่งที่เป็นนอกตัวเราไง ใช่ไหมครับ อันนี้แค่แค่แค่ไอ้ส่วนที่มันใกล้สุดนะ ที่มันขยับมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปดูใกล้ไกลกว่านี้อีกหน่อยจะเห็นว่าวัตถุสิ่งของทรัพย์สินใช่ไหม ซึ่งมันไกลกว่านี้อีกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันยิ่งไกลมันยึดไม่ได้อยู่แล้วนะยิ่งใกล้ยึดยากยึดไม่ได้ง่ายๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจึงวิธีการแก้ไขเนี่ยกับความหลงเนี่ย ก็ให้แก้ไขจากความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องอาศัยกรรมฐานเป็นตัวแก้ไข แล้วเราจะเข้าสู่วิธีการใช้ชีวิตอย่างเบิกบานแจ่มใสโดยมีศีลธรรมนำหน้า นะโดยมีเมตตาตามตามมาข้างหลัง นะให้ดูสภาพธรรมคือความไม่เที่ยงจริงความเป็นทุกข์จริงความยึดถือไม่ได้จริง เหมือนกันครับเพราะนั้น การที่ความหลงผมว่าแก้ไขโดยใช้กรรมฐานเนี่ยง่ายสุดแหละนะครับ คือความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความยึดไม่ได้ใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้อะไรก็ตามที่เราจะน้อมนำ ไอ้ภัยใกล้ตัวของเราเนี่ยทางใจเนี่ย ผมดูนะผมผู้พูดเองก็ได้มองดูนะครับว่า ชีวิตเราเกิดมาถึงเวลานี้เราก็ถือว่าเป็นค่อนข้างจะ ปลายชีวิตแล้วนะฮะก็ถือว่า รอกลับบ้านนะรอกลับบ้านเก่าอ่ะว่างั้นดีกว่า แต่ขณะที่เราเรียนรู้เนี่ยมันสั่งสมไปด้วยนะกำลังใจใช่ไหมครับ ถ้าเราฝึกไปมากๆเนี่ยเราจะมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะเด็ดเดี่ยว พร้อมจะเอาเมตตาเกื้อกูลนะ ของ ครอบครัวเราสังคมเรา หมู่บ้านเรา ประเทศเราใช่ไหมฮะ และมวลมนุษย์และสัตว์เนี่ยเรามีโอกาสจะเรามีอะไรดีๆก็อยากจะจับจะแจกให้อยากจะมีการ สงเคราะห์เกื้อกูลไปด้วยจิตใจที่เข้มแข็งห้าวหาญใช่ไหมครับ แต่ไม่แข่งขันอะไรกับใครใช่ไหมอันนี้คือห้าวหาญใช่ไหม นั้นสังเกตดูว่าไอ้การที่เรา ประพฤติตนปฏิบัติตามเนี่ยในกรรมฐานก็ดี รักษาศีลก็ดีเนี่ยนะ ก็จะทำให้เราพบเจอสิ่งที่มันเข้มแข็งกับชีวิตนะครับ สุขภาพก็จะดี นะสังคมครอบครัวก็อบอุ่นอันนี้นะแต่ขณะที่อบอุ่นแล้วก็ดีนี้เราก็วางใจใช่ไหมครับใช่ไหม มันก็จะละตั้งแต่ตัวโกรธหมดเลยฮะนะความโกรธก็ดีริษยาก็ดีพยาบาทก็ดี ความเขาเรียกอะไร ความหลงยึดมั่นถือมั่นก็ดีใช่ไหมนี่เราจะเห็นว่า ภาวะที่เราเรียนรู้สภาวะเนี่ยของการ แก้ไขภัย เรียกว่าภัยใกล้ตัวเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของการกระทำแก้ไขดังอย่างที่เราได้กล่าวมาวันนี้นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยเราจะเราก็ค่อยๆขยายความกันต่อๆไปนะฮะเพราะว่า ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีกันก่อนแล้วกันนะครับเราเจอกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับสวัสดีนะครับ